Milwaukee ขนาดจุ๋มจิ๋มนะครับ ตัวเล็กนิดเดียวเลย นี่น่าจะเป็นเวอร์ชันซีรีส์ Hardline นะครับ เล็กมาก เดี๋ยวผมลองวัดขนาดให้ดูนะครับ มีดขนาดพับอยู่ยาวประมาณ สามจุดห้า นิ้ว หรือ เก้า เซนติเมตรเท่านั้น กางได้ด้วยการดึง flipper tab ด้านหลังนะครับ เป็นวิธีที่ดีที่สุด ปลายแหลมใช้ได้เลย แล้วก็ตัวนี้เป็น D ทู ด้วยนะครับ หัวท้ายเมื่อกางออกอยู่ที่ราวๆหกนิ้วหรือ สิบห้า เซนครึ่ง ใบน่าจะอยู่ที่ประมาณ under สาม นิ้วนะครับ สองจุดห้า นิ้วหรือ หกจุดสาม เซนติเมตรเท่านั้น น้ำหนักมีดอยู่ที่ราวๆผมว่าน่าจะ under หกสิบ กรัมนะครับ หนักประมาณหนึ่งลองชั่งดู โอ้ over นะครับ แปดสิบเก้า กรัม หนัก เพราะว่าโครงสร้างด้านในที่เห็นนะครับ ที่เป็นฝั่งด้านบนตรงนี้จะเป็นวัสดุสังเคราะห์นะครับ เป็นประเภท GFN GRN หรือ FRN ไนล่อนเสริมใยแก้วนั่นเองนะครับ ตามสไตล์ Milwaukee Hardline ที่ทำงานออกมาเป็นลักษณะเป็นมีดใช้งานค่อนข้างจะเป็น everyday carry ที่ช่างพกได้นะครับ ส่วนของโครงสร้างนอกจากจะมี stainless steel liner อยู่ฝั่งหนึ่งบางๆ สีดำตรงนี้นะครับ ประกบลงบน GFN หรือ GRN ที่แปะลงบนลายตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมี spacer ที่เป็น GFN GRN สีแดงคั่นอยู่ อีกด้านหนึ่งจะเป็นลักษณะประมาณโลหะ stainless steel ที่ทำ stonewash สีดำมานะครับ แบบนี้ใส่แว่นกันสะเก็ดป้องกันอันตราย แล้วก็อันนี้เจ้าของเขาแปะเทปกันลื่นไว้นะครับ ด้านๆน่าจะให้เสียบเข้ากระเป๋าง่ายมั้งหรืออะไรไม่รู้นะครับ หรือป้องกันตัวอันนี้มันหลุดหรือไงไม่แน่ใจนะครับ มิสเตอร์แอชเป็นเจ้าของคลิปก็จะอ๋อแปะกันโลโก้ลอกนะครับ Milwaukee เทปนะครับกันลอกไว้เป็นคลิปแบบ Tip Up Carry ระบบล็อกนะครับ จะเป็นแบบ อาร์ ไอ แอล หรือว่า frame lock นะครับ ใช้เฟรมโลหะค้ำใต้โคนใบมีด และระบบกางด้วยการดึง flipper tab เท่านั้นนะครับ ด้านหลังแบบนี้ มันก็จะ deploy ออกมานะครับ ปลายใบก็แหลมเป็นทรง spear หรือ drop point ที่แหลมเปียบเลย ใบก็จะมีสัญลักษณ์ Hardline นะครับ เจียใบขึ้นคมแบบ Hollow grind นะครับ บางคนจะบอก Saber ผมไม่แน่ใจว่าเป็น Hollow หรือ Saber ดูดูน่าจะเป็น Sabre grind มากกว่า แต่มันจะมีส่วนที่คล้าย Hollow เหมือนกัน แล้วก็เล่มนี้ก็เหมือนจะลับมาแล้ว แทบไม่ค่อยคมเลยนะ ไม่เหลือคมแล้ว ไม่ค่อยคมแล้วนะครับ ก็ใช้งานมาพอสมควร ผิว stonewash สีดำ ตัวนี้ระบุว่าเป็น D ทู steel นะครับ ซึ่ง D ทู ก็เป็น alloy steel ที่ทนการเสียดสีสูง มีความแข็งนะครับ แล้วก็รักษาคมค่อนข้างที่จะน่าประทับใจด้วย ส่วนด้านข้างก็จะมีสัญลักษณ์ Milwaukee อยู่ด้านบน หลังมีดนะครับจะมีช่องระบาย แล้วก็ตัวโครงสร้างมีดก็เป็นระบบล็อก อาร์ ไอ แอล หรือว่า frame lock ที่แข็งแรงนะครับ สามารถจะง้างเปิดแบบนี้แล้วปิด เป็นจุดหมุน ball bearing นะครับ แล้วก็ไม่มี assist opening แบบสปริงใช้กำลังมือดันเปิดล้วนๆเลยนะครับ เล็กดี เล็กจิ๋วๆนะครับ เป็น everyday carry มีด backup พับได้ที่ตัวไม่โตนะครับ แล้วก็ราคาน่าจะไม่โหดร้ายด้วยนะ ผมจะให้ไว้ใต้คลิปที่ description และ pin comment แล้วกันเผื่อว่าพี่ๆเพื่อนๆ สนใจจะซื้อมีดลักษณะนี้ไปใช้งานกัน Milwaukee เองเขาก็ไม่ได้ทำแค่มีดพับนะครับ เขาก็ทำเครื่องมือช่าง power tool อะไรพวกนี้ด้วย ขอบคุณมากนะครับทุกคนที่ติดตามชม ท้ายมีรู lanyard ตรงนี้ แล้วคลิปย้ายตำแหน่งได้เป็นแบบ tip up carry กับ tip down carry นะครับอ่าไม่ใช่โทษที เป็นแบบ tip down carry อ๋อไม่ใช่ tip down tip up carry ด้านขวาและซ้าย เออโทษทีนะครับผม แล้วเจอกันครับ ขอบคุณครับทุกคน HEBI RAIDEN out.